สวัสดีครับ ก็มาพบกับ Ezytrade อีกแล้วเนาะ สุดสัปดาห์นี้ไม่ว่างไลฟ์ก็เลยจะมาอัดคลิป ให้เพื่อนๆดูกันเนาะเดี๋ยวก็จะมาสรุปตลาดก่อนนะครับ เซ็ต ก็อย่างที่เห็นนะ ผมตีแนวรับไว้ที่ 1,668 ประมาณนี้ ไม่แน่ใจว่าจะลงมาปิด gap ก่อนหรือเปล่านะครับ แต่ที่เห็นก็คือ ตอนนี้ยังคงโดนเส้นกดอยู่นะครับ ถ้าเกิดเป็นขา ขึ้นเบรกกดขึ้นไม่ได้ เซตภาพรวมก็จะไปต่อ อันนี้คือภาพรวมนะครับ ตัว MACD ก็กำลังอ้าปากจะขึ้นเหนือน้ำแล้วนะ ก็พอจะมีสัญญาณดีๆ เดี๋ยวเราต้องมาติดตามต่อไปนะครับ ผมจะสรุปสั้นๆเนาะ เรามาดู เซต50นะ เซต50เนี่ยก็คือหุ้นใหญ่ 50 ตัวนะครับ ที่มี Market Cap ใหญ่ 50 ตัวก็เป็นภาพเดียวกันกับ ตัวของ เซตนะครับ ก็คือโดนเส้นกดหรือเส้น downtrend line ในขาย่อนะ ไม่ใช่ขาลง กดไว้อยู่ยังไม่สามารถขึ้นไปได้แต่ต่างจากเซตทั้งหมดก็คือ ลงมาปิด gap แล้วตรงนี้ นะครับ ช่วงสัปดาห์ก่อน ก็โดนเทขายลงมานะครับเซต50โอเค ต่อไปเรามาดูหุ้นเล็กคือ ตลาดใหม่ MAI นะ MAI จะเห็นได้ว่าค่อนข้างต่างจาก เซ็ตและเซ็ต50นะครับ ก็คือหลังจากที่โดนเส้นกด trend line กดลงมาเนี่ย เมื่อวันพุธเนาะก็สามารถผงกหัวแล้วก็ยืนอยู่บน เส้นได้แล้วนะครับ เนื่องจากเพราะว่าช่วงถ้าเกิดดู MACD เนี่ยช่วงก่อนเนี่ยถูกกดลงมาเยอะนะครับหุ้นเล็กถูกกดลงมาเยอะทำให้ MACD เนี่ยลงมาอยู่ใต้น้ำค่อนข้างเยอะแต่ตอนนี้ก็กำลัง ผงกหัวขึ้นแล้วนะครับ ก็เป็นสัญญาณที่ดีสำหรับหุ้นเล็กนะ ก็หุ้นเล็กอาจจะมาต่อเนื่องนะ อันนี้เดาล้วนเลยนะ เพราะแอดถือแต่หุ้นเล็กไงต้องเชียร์หน่อยนะ ใช่ไหมแล้วก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะถือหุ้นเล็กเนาะ นะครับ แต่ถือหุ้นใหญ่ก็ไม่เสียนะครับมาแต่ว่ามันอาจจะพักตัวไปสักระยะหนึ่งนะครับ ดูจาก กราฟนะ อันนี้ดูจากกราฟนะครับ ทีนี้ จริงๆแอดอ่ะจะมาอัดคลิปเรื่อง หุ้นที่ทำไส้ ยาวๆในโซนล่างนะ โซนล่างหรือโซนกลางไม่ใช่โซนสูงนะ เพราะถ้าเกิดไปทำไส้ในโซนสูงๆเนี่ย แบบว่า ยิงขึ้นไปแล้วทำไส้ในโซนสูงๆเนี่ย มันอาจจะเป็นการกลับตัวลง แต่เดี๋ยววันนี้แอดจะให้ ก็คือจะยกตัวอย่าง CSS นั่นแหละ จะดูยังไงว่ามันจะไปต่อหรือไม่ไปต่อนะครับ ใช้คำว่ามีโอกาสดีกว่า มีโอกาสไปต่อหรือมีโอกาสไม่ไปต่อ เราจะดูกันยังไง ดูแบบมีหลักการสักนิดนึงไม่ เขาเรียกว่าไม่ bias เนาะ แต่ก่อนอื่นที่จะไปดู CSS นะ ผมก็จะยกตัวอย่างหุ้นบางตัวที่เคยทำไส้พวกนี้ ตัวแรกเลยคือ EE EE เนี่ย ดูแต่ นี่เนาะ EE เมื่อวันที่ 14 เดือน 9 นะครับ ก็ 14 เดือนกันยายนเนาะ จริงๆอะตอนนั้นอะผมก็เล่นนะ EE แอดก็เล่นอยู่นะ ขึ้นมาโซนค่อนข้างสูงแล้วเนี่ยทำไส้แท่งนี้ เพื่อนๆจะเห็นได้เลย โหดมาก เนี่ยเป็น break away ด้วย เป็นเบรกขึ้นไปด้วย ไม่ใช่ break away เป็นเบรกขึ้นไปด้วย แล้วก็โดนเคลียร์ลงมา สุดท้ายก็ใช้เวลา 1 วัน 2 วัน 3 วัน 4 วัน ยิงหายเลยครับ เนาะ เนี่ยจะเห็นว่าตัวเนี้ยทำไส้ตลอดเลย เวลาจะเบรกเนี่ย โหดจริงๆนะครับ เนาะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ แต่ว่าพอมาทำไส้แถวบนแล้วเนี่ย ดูอันตรายแล้วเห็นไหม มันเป็นโซนบนแล้ว ถ้าเกิดดูภาพใหญ่เนี่ย จริงๆแล้วมันก็เป็นโซนบนเกือบทั้งหมดแหละครับ เนาะ เป็นโซนบนแล้วชุดเนี้ยเป็นชุดกลับตัวเลย ชุดกลับตัวลงนะ ไม่ใช่ชุดกลับตัวขึ้น หรือเรียกว่า evening star นะครับ เป็นแพทเทิร์นแท่งเทียนกลับตัว ชนิดหนึ่งขาลงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดทำไส้โซนสูงเนี่ยต้องให้ระวังนะครับ ตอนนั้นวันช่วงเดือนนี้ผมก็กลัวแล้ว <coughs> แต่สุดท้ายมันก็ ยิงขึ้นไปแล้วก็พักตัว โอ้โห หลายเดือนอยู่เหมือนกันนะ แล้วค่อยยิงอีกชุดหนึ่งแล้วก็จบรอบนะครับ <coughs> ต่อไปมาดู เมกะ เมกะสวยนะเนี่ย เห็นไหม เพื่อนๆเห็นปะ เห็น pattern ชุดนี้ไหม อันนี้เห็นพอดีนะ มันทำนี่แล้วเนี่ย invert head and shoulder นะ neckline อยู่ที่นี่ 46 บาท นี่นะ อาจจะเป็นเรียกว่าโซ่ pattern กลับตัวก็ได้นะครับ อันนี้พูดเบาๆเดี๋ยวคนได้ยินเยอะ นะ โอเค เอามาดูเรื่องไส้กันดีกว่า ไส้ในโซนล่าง อยู่ตรงไหนนะ ตุลาปะ หรือกันยา อ๋อโอเค แท่งนี้ นี่นะ แท่งเนี้ยก็ทำท่าเหมือนจะขึ้นนะครับ แต่ยังไม่ขึ้น แต่ใช้เวลาร่วม 2 สัปดาห์เนาะ 2 วีค กว่าจะขึ้นไปนะครับ แต่ขึ้นไปเท่าไหร่นั้นอีกเรื่องนะ แต่มันก็เป็นเหมือนกันเคลียร์บนแต่แท่งนี้ก็น่ากลัวเนาะ คือการมีไส้เนี่ย อันนี้ผมไม่ได้มาย่อยให้ดูนะ ว่ามันจะขึ้นไม่ขึ้น ผมแค่ให้มาดูว่า มันมีไส้ก็จริง แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ขึ้นนะครับ สิ่งที่ผ่านมาแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นการยืนยันว่าในอนาคตมันจะเป็นนะ ครับ มี จุธาโอเค จุธานี่คือเป็นไส้โซนล่างเลย เห็นไหม ทำท่าเหมือนจะไปไม่ไป แล้วก็ใช้เวลา 4 วัน 3 วัน 4 วันก็ไป แต่ที่สำคัญคือ วอลลุ่มมันเข้านี่เห็นไหม นะครับ อันนี้ไม่ได้ย่อยให้ดูนะ โอเค ต่อไปเป็น Pro N Pro N นี่วิ่งอยู่ใน trend line สวยนะ นี่ครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า โอเค ไส้นะ แทงแรงนะ สุดท้ายก็ค่อยๆขยับตัวขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็เปรียบเสมือนเป็นไส้นะ ขึ้นไปแล้วก็เจอแท่งแดงสวนลงมาหักล้าง นะครับ ถ้ามองภาพก็คือมันก็เป็นไส้เนี่ย เนื้อเทียนอยู่แค่นี้นะ สุดท้ายก็ค่อยๆขยับตัวขึ้นไปนะครับ อันนี้คือไส้โซนล่างไง เขาเรียกว่าเคลียร์บนนะ เคลียร์บนนี่เคลียร์ล่างนี่โหดมากเลย แท่งนี้เนี่ยแท่ง เคลียร์บนนะครับ ภาษานักเทรดเดอร์ก็เรียกเคลียร์บน ทีนี้เรามาดู CSS โอเค โหดจริงอ่ะ คือ แอดนึกว่า ชิลละ ตอนมันขึ้นไป 2.38 เนี่ย เดินลงไปกินน้ำแล้วเว้ย แค่ 5 นาทีนั่น ขึ้นมาดู กลับมาอยู่ที่เดิมจ้า โอเค ชีวิตนักเทรดหุ้นก็เป็นแบบนี้แหละนะ แต่ อย่างที่แอดเคยไลฟ์ไปเนี่ย เฮ้ย มันสะสมมาขนาดเนี้ย สะสมมาขนาดเนี้ย มาปีนึงเนี่ย มันไม่อยู่หรอกแถวเนี้ย แล้วด้วยงบเงบอะไรเนี่ย มันก็โอเค ก็เริ่มค่อยๆขยับมา ถึงแม้ว่า แอดไปเจาะดูแล้วว่างบตัวเนี้ยที่มันได้มาเยอะเนี่ย 100 กว่าล้านเนี่ย มันค่าซื้อขายที่ดิน แต่งบการบริหารและการขายของของเขาเนี่ย การบริการและการขายของของเขาเนี่ย ก็ค่อนข้างขยับขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามองทาง Money Game เนี่ย เจอไส้แบบเนี้ย เราจะดูยังไงว่า มันจะไปไม่ไป โอเค ทีนี้ ถ้าเรามาดูใน volume เนี่ย ปกติแอดจะใช้ volume ดูนะ ว่าไปไม่ไป จริงๆผมว่าผมเคย แชร์ความรู้เรื่องนี้ไปแล้วนะแต่ในคลิปไหนผมจำไม่ได้เอามาแชร์อีกรอบถ้าเกิดเห็น volume เนี่ย แท่งเนี้ยโอ้โหแดงเชียวดูเหมือนคนขายเยอะจริงๆเราดูไม่ได้นะครับเพราะว่า <coughs> volume ที่ปูดขึ้นมาเนี่ย มันคือ volume ที่ ทั้งซื้อและขายนะครับ ทีนี้การสิ่งที่เราจะดูได้ก็คือเราย่อย time frame ย่อยลงไป โอ้แท่งนี้ก็ยังดูเยอะนะใช่ไหมนะนี่คือ time frame 60นะ ย่อยลงไปอีกดูซิเราอยากเคลียร์ว่ามันยังไง30แท่งนี้ที่มันลงมาก็ยังเยอะอยู่เนาะแท่งแดงตรงกับ volume นะ แท่งแดงตรงกับ volume นะ5ล่ะ15ก็ยังดูเยอะอยู่2แท่งนี้นะ อะไรวะเนี่ย2แท่งนี้นะ2แท่งแดงนี้นะ อ่ะ ไปอีก10โอ้โหแท่งนี้ก็ยังดูเยอะนะแต่แท่งแดงแท่งนี้เริ่มน้อยแล้วนะ เพราะมันกระจายมาเป็นพวกนี้ไง นึกภาพออกไหม โอเคมันกระจายแผ่ออกมาแล้ว อ่ะ5นาทีก็ยังดูเยอะนะใช่ปะ ก็ยังดูเยอะนะพวกเนี้ย3อ่ะ3ก็ยังดูเยอะเนาะ อ่ะ เล็กสุดเท่าที่จะดูได้เลย เฮ้ย Amazing ป่ะเดี๋ยวย้อนไป3แป๊บนึง เนี่ยชุดเนี้ย ยังดูเยอะอยู่เลยป่ะยังดูเยอะพอกับที่มันซื้อมาเลยป่ะ แต่ย่อยไป time frame 1นะปรับ อ่ะเมื่อกี้ที่วงไว้เนี่ย หายไปหมดเลยเว้ยแท่งแดง เหลือแต่แท่งเขียว เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม เห็นอย่างที่ผมเห็นใช่ไหม ว่าเนี่ยว่าจำนวนแท่งเขียวเนี่ย มันเยอะกว่าแท่งแดงเยอะ แม้จะเป็นเวลาที่หุ้นลงมาเนี่ย มันก็ยังเป็นแท่งเขียว แซมแท่งแดงจะมีเยอะแค่1แท่งอ่ะ2แท่งอ่ะ ก้อนเล็กๆนี่อีกอ่ะ2แท่ง3แท่งแต่ดูจำนวนแท่งเขียวเนี่ยมันเยอะมันหมายความว่าไงมันหมายความว่าคนที่ซื้อณวันนั้นน่ะ ที่ซื้อเข้าไปเยอะๆเขายังไม่ได้ขายออกมาหรือขายออกมายังไม่หมด นะครับ มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่า มันอาจจะไปต่อ ซึ่ง จากที่ผมทำมาเนี่ย ที่ผมดูมาดีกว่า ไอ้พวกจุฑาพวกเมกะพวกอะไรเงี้ยที่มันไปต่อณวันนั้นน่ะที่เราเข้าไปเล่นน่ะ พอเราโดนเทปั๊บเนี่ยเราก็มีความสงสัยว่า มันจะไปต่อไหม ยังไงเรามีความคิดเราก็ต้องมานั่งวิเคราะห์นะครับ ก็สุดท้ายมันก็ไปต่อจริงๆแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่ามันจะไปต่อ 100% เนาะบางทีมันอาจจะเคลียร์ลงมาก่อนเคลียร์บนเสร็จต้องเจอเคลียร์ล่างนะครับ แต่ ถ้ามองแบบเอาเข้าข้างตัวเองเลยอ๋อมันเคลียร์ล่างไว้แล้วเนี่ย ชุดเนี้ย แล้วก็มาเคลียร์บนทีหลังเดี๋ยวยืนก่อนแล้วค่อยไป อันนี้แบบเข้าข้างตัวเองเลยนะ แต่ก็ สำหรับตัวผมมองว่ามีโอกาส ไปต่อแต่จะไปท่าไหนนั้นอีกเรื่องหนึ่ง ทีนี้มาดูสิ่งที่สำคัญบังเอิญผมมาตี Fibo หาคลัสเตอร์ดู ราคาเป้าหมายก็คือผมจะใช้ Fibonacci Retracement นะ ในชุดคลื่นชุดใหญ่ คร่าวๆนะโอเค กับ จริงๆแค่นี้เราก็หาราคาเป้าหมายได้แล้ว ว่าไปแค่ไหน แต่ทีนี้ผมจะใช้ Fibonacci Extension ด้วยครับ เดี๋ยวขอส่องตาไม่ค่อยดี อ้าว ไอ้บ้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ใช้โทรศัพท์เนาะมันก็จะยากนิดนึง ให้คุณเห็นอะไรปะ ผมขยายให้ชัดๆเลยนะ เส้นมัน ทับซ้อนกันหมดเลยนะ เส้นการหาราคาเป้าหมาย extension คือหาว่า หุ้นขึ้นเท่านี้ หุ้นขึ้นมาเท่านี้ย่อมาเท่านี้แล้วจะไปเท่าไหร่ นะ ส่วน retracement ก็คือ หาแบบว่า ย่อมาเท่านี้แนวต้านจะอยู่เท่าไหร่ ทีเนี้ยถ้าเกิดว่ามันเป็นคลัสเตอร์เนี่ย มันก็จะเขาเรียกว่ามัน จะค่อนข้างมีนัยสำคัญนะ ซึ่งผมเนี่ยโอ้โหเส้นอะไรเต็มไปหมด ซึ่งผมเนี่ย เจอตัวล่าสุดคือพวก City Human อะไรอย่างงี้นะ นะครับ แล้วก็ Ditto เนาะ ที่เคยเจอ TKS ก็ใช่ นะครับ ซึ่งถ้าเกิดผมเจอ Fibonacci ที่เป็นที่ผมที่คลัสเตอร์มันตรงกันเยอะๆอย่างเงี้ย ผมจะค่อนข้าง ตกใจ นะ ค่อนข้างตื่นเต้นกับมัน นะครับ ก็ทั้งหมดก็จะมาแชร์ความรู้ใน หลายๆเรื่องในคลิปเดียวเนาะไม่ว่าจะเป็นการดูภาพรวมเซ็ตภาพรวมใหม่ นะครับการดูว่าหุ้นจะไปต่อไหมหลังจากแทงไส้นะครับใช้คำว่ามีโอกาสจะไปต่อไหมแล้วก็การแชร์การตีฟิโบ2ชนิดหาคลัสเตอร์เป้าหมายร่วมกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ตรงไหนที่มันซ้อนๆกันเนี่ย มันจะมีนัยสำคัญ นะครับมันอาจจะไม่เป๊ะ จุดทศนิยมเดียวกันแต่เท่านี้ผมก็เรียกว่ามันเป็น Wonder Fibo แล้วนะครับ ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Ezytrade ด้วยนะครับผมยังไงก็แชร์ไปให้เพื่อนๆบอกต่อให้เพื่อนๆมากดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อที่เราทุกคนรายย่อยเนี่ย จะได้สามารถอยู่รอดในตลาด อันโหดร้ายและเติบโตไปด้วยกันพร้อมกับทางเพจ นะครับ ขอบคุณครับผม